ยอซองสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาดูการทำกระโปรงม้งนะคะ ด้วย การทำกระโปรงของม้งนะคะก็ซึ่งก็จะมีหลากหลายขั้นตอนนะคะแต่ว่าขั้นตอนที่จะพามาดูในวันนี้นะคะก็จะเป็น ขั้นตอนการ ทำให้กระโปรงของม้งนะคะมีกลีบนะคะ โดย เป็นงานฝีมืออีกขั้นหนึ่งเนาะที่คนม้งเขาจะนิยมการทำนะคะเพื่อที่จะให้กระโปรงของ คนม้งนะคะมีกลีบนะคะยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะก็นะคะก็จะเป็น กระโปรงเลยนะคะที่คุณแม่เขาทำนะคะอันนี้ก็คือใกล้จะได้ใส่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะอันนี้เขากำลัง จับให้เป็นกลีบนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่าคุณแม่เขาต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ก็ จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วกระโปรงของม้งเนี่ยก็จะมี อันนี้นะคะหนึ่งส่วนตรงนี้แล้วก็หนึ่งส่วนตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเขียนเทียนนะคะส่วนนี้นะคะเขียนเทียนเลยโดยใช้เทียนขายนะคะ มา เขียนเนาะแล้วส่วนนี้ก็คือส่วนที่ปักเป็นมือนะคะ ถ้าเราปักมือเสร็จแล้วเราทำส่วนที่เขียนเทียนเสร็จแล้วนะคะส่วนเขียนเทียนเนี่ยหลังจากที่เราเขียนเทียนเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะ วาด ลวดลายนะคะแล้วก็ปักลวดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ลงเส้นที่เป็นริบบิ้นนะคะริบบิ้นตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เราทำก็คือส่วนนี้ก็คือจะใช้มือปักเนาะ ปัก นะคะปักเสร็จแล้วนะคะก็จะนำสองส่วนนี้มาต่อกันนะคะต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นส่วนที่คุณแม่เขากำลังทำเนาะอันนี้เขาจะเรียกว่า เป็นการ ทำให้กระโปรงของเรามีกลีบนะคะ ซึ่งก็ ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะตอนที่เราจับกลีบเลยเราจะต้องจับ ตั้งแต่อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นเส้นแรกนะคะเส้นที่1ที่2ที่3ที่4ที่5แล้วก็ที่6อันนี้สุดท้ายแล้วนะคะที่คุณป้าเขาจับกลีบตรงนี้นะคะ ถ้าจะให้ได้ใส่จริงๆคือเราต้องแบบ ต้องต่อเอวด้วยอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ค่ะก็คนที่ทำ ผ้าให้เราดูนะคะก็จะเป็นคนม้งเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอคุยเป็นภาษาม้งนะคะเพราะว่าคุณแม่อาจจะพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ ยอซองผู้ลาว
Nhớ xong mà.
อันนี้คือเราจะพูดเป็นภาษาม้งอย่างเดียวนะคะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะคุณแม่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เนาะ ผู้ลาวไม่โอต้าเลยหนูเนอะหรอ ไม่โอต้าเลยหนูเอซื้อสือเหอบนเดนะ
Đấy cơ lên mà.
อ๋อเด็กเลยปยอ
Ừ, đấy.
อีหลายเลยหนูเอผู้ลาวซื้อสือเหอโอไปเจอโน่นะ
Lại nói, dù chừng ô tô ta ha, ô lại nó ha, sợi tiền nó.
Ô nhiều tiền con qua mà ô ở bên lúc gì mà lại tung kinh kinh mà ít xong tôi chỉ lại ít lại.
นะคะนี่เดี๋ยวจะแปลให้ฟังนะคะคุณแม่บอกว่าผืนนี้นะคะถ้าทำเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ หลายเดือนนะคะแต่ถ้าคนที่แบบไม่ขยันจริงๆเนี่ยไม่ตั้งใจทำจริงๆนี่แบบเป็นปีก็ยังไม่ได้นะคะซึ่ง ก็มีความละเอียดมากเลยนะคะเวลาที่เราเก็บรายละเอียดตรงนี้นะคะ ดูสิอันเนี้ยเขาทำแบบ ค่อยๆจับ กลีบกระโปรงไปเลยนะคะแบบไม่ได้ทำแบบให้มันห่างแบบไม่สม่ำเสมอนะ อันตรงนี้ก็คือแบบ ถือว่าละเอียดไหมละเอียดมากนะคะดูสิเนี่ย แล้วก็มันก็แน่นด้วยนะคะพวกเรารู้สึกก็อยู่ช่อเลยหนูไอ้นี่ปวดเต๋อนะ
Tử chăng đi mà thật tự tự mất đi cười liền.
อันนี้เขาบอกนะคะว่าดึงก็คือ ก็แบบถามว่าเจ็บมือไหมก็เจ็บมือนะคะดูสิอันนี้เขาจับเนี่ย อันนี้ให้ดูชัดๆนะคะเขาจับกีบแบบเนี้ย มันไม่ได้แบบ ทำแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ ก็ถือว่า ต้องเป็นคนที่ขยันจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าคุณแม่เขาทำปีหนึ่งเนี่ยจะทำได้กี่พื้นนะคะ พวกเรา
Ừ.
ก็时时候什么有我一然呢一熊来来比较来นะ
Tu hạt ta ít xong nó tê ngon của tê lấy ít lại rồi gần gần tê tu chỉ lấy ít lại.
ค่ะก็คุณแม่เขาบอกนะคะว่าปีหนึ่งเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำจริงๆจะได้แค่ผืนเดียวนะคะ ผืนเดียวนะไม่ได้แบบหลายผืนเนาะ <laughs> ซึ่งถ้าพูดถึงก็มีรายละเอียดมากนะคะกระโปรงม้งนะคะหรือว่าชุดม้งนะคะ พวกเราแอ สมมติตา อีหลายเนาะเนาะ อีหลายหน่อยก็ยอมอย่างไรก็ไม่โอ้ซงๆเลยเนาะไม่มัวอีหลายไงย่อเลยจังนะ
Ừ. À, tàu lấy mùa này của thầu u của mùa mùa tê ít lại tê. Rồi. Bé chân nó tê chính là phình gì ha nó nổi hơi kỳ kỳ cả nó sẽ chính đầu cả nó khang cả.
ค่ะคุณแม่เขาบอกนะคะว่าเวลากระโปรงม้งเนี่ยเวลาเราทำแบบนี้นะคะทำเสร็จผืนนึงก็ประมาณ 3,000 กว่านะคะ มัน ถือว่า <laughs> แพงไหมแพงแต่มันก็คุ้มนะคะมันไม่ใช่แบบเป็นของปลอมเนาะ มันก็เป็นของจริงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าการจักกีบของมันเนี่ยอย่างที่หนูบอกนะ มันไม่ได้จับแบบมั่วนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะมันไม่ได้ทำแบบมั่วนะ ก็ให้ FC ดูตั้งแต่ต้นเนี่ยอันนี้เป็นเส้นที่หนึ่งที่เราทำเนาะกีบที่หนึ่งก็คือจะไล่ยาวๆมาเลยกีบที่หนึ่งก็คือต้องเป็นเส้นเดียวกันเลยค่ะ เรียนเป็นเส้นเดียวตรงๆมาแบบนี้เลยนะคะไม่ได้จับมั่วนะคะไม่ได้ทำแบบว่า อย่าจับกีบตรงไหนก็จับไม่ได้นะคะคือบนเป็นเส้นไหนก็คือลงมาถึงด้านล่างนี้เลยนะคะก็จะต้องเป็นเส้นนั้นอย่างเดียวนะคะไม่ได้แบบว่าจับแบบใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องให้แบบ ตรงๆแล้วก็ ให้แบบดีๆด้วยนะคะถึงจะสวยงามนะคะ อุลาวไอ้ถ้าสมมุติตามโมต้นในสังไล่ก็เลยปังเต้าติโนนะหอเอ สมมุติตากูโอไล่คลิปลงใครมองอยู่แล้วเอยอ ป้วนหยาก็เลยปังเต้าเตเนเอป้วสังไล่ก็ปัวโอจะปัว
不上来我个嘛，我这牛帮到那个我牛个哈个，我得个哈这我嘎阿边努来阿边努起来吼我牛个哈。
ค่ะก็คุณแม่เขานะคะบอกว่าถ้าใครหรือว่า FC ทั้งไหนนะคะที่ดูอยู่แล้วก็อยากจะอุดหนุนคุณแม่เขานะคะ ก็สามารถทักคลิปทักแชร์ได้นะคะทัก แชทได้นะคะแล้วก็คุณแม่เขาจะทำให้นะคะแต่ว่าคุณแม่ บอกนะคะว่า ผืนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้แบบทำ3 วัน 4 วันแล้ว ได้นะคะมันต้องใช้เวลานะคะก็ ยังไงก็ถ้าใครดูแล้วสนใจนะคะอยากได้กระโปรงม้งนะคะไม่ว่า FC ที่เป็นคนไทยหรือว่า FC ที่ เป็นคนม้งต่างประเทศม้งอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถสอบถามได้นะคะอันนี้เราทำแบบ แนวโบราณเลยนะคะแล้วก็ เป็นของจีนนะคะมันไม่ใช่เป็นของปลอมนะคะมันเป็น งานฝีมือเลยนะคะอันนี้จะเป็นงานฝีมือของคุณแม่เลยนะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่ากระโปรงม้งเนี่ยก็จะมี3ส่วนเนาะก็คือตอนที่คุณแม่เขาทำนะคะก็จะมี ส่วนที่เป็นเขียนเทียงแล้วก็ส่วนที่ปักมือนะคะส่วนที่เราทำแล้วก็สำเร็จรูปพร้อมจะใส่คือต้องมีส่วนเอวนี้นะคะอันนี้ก็จะ ถือว่าเป็นกระโปรงของเด็กแล้วนะคะตัวนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะคะเราสามารถที่จะ ใส่ได้นะคะแต่ตอนที่เราใส่เนี่ยเราต้องดึงเชือกออกนะมันถึงจะบางแต่อันนี้คือ หนูจะไม่ดึงนะคะ มันไม่ใช่ของหนูเนาะ <laughs> คือเป็นของแม่เขาก็ยืมให้ FC ดูนะคะ อันนี้คือตัวสำเร็จรูปแล้วนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยเราต้องดึงเชือกนะคะ ที่คุณแม่เขาเก็บรายละเอียดตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้กระโปรงของเราบางแล้วก็มีกลีบนะคะ จะได้สวยๆงามเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการเก็บกระโปรงนะคะ แล้วก็ทำให้แบบ กลีบของเขา มีกลีบขึ้นมานะคะ อันนี้คือเป็นตัวกระโปรงที่สำเร็จรูปแล้วก็พร้อมใส่นะ ตัวนี้เป็นของเด็กนะคะ มันไม่ใช่ของผู้ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นของเด็กนะ ก็ปกติเนี่ยก็ ตัวสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ยต้องมาอีกไหลเนาะมา เราแน่
ใช่ เดี๋ยวคุณแม่เขาจะให้ดูของผู้ใหญ่ด้วย อันนี้เป็นของเด็กนะ เดี๋ยวเราจะดูของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของเด็กนะ เดี๋ยววางไว้ก่อน นะเดี๋ยวเราจะมาดูของ ผู้ใหญ่เนาะ อันนี้แกะนะ นี่คือแม่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาทำเสร็จเรียบร้อยก็จะเก็บลักษณะแบบนี้นะกระโปรงม้งนะคะอันนี้ แกะให้ดูนะ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ของเด็กนะ นี่ อันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่นะ ถ้าหนูใส่ก็นี่ดูสิ จะอยู่แนวแบบนี้เลยนะคะ แต่อันนี้คือเรายังไม่แกะนะคะ ก็คือยังอยู่ใน การแบบยังมีการจับกลีบเรียบร้อยเนาะ ก็คือถ้าเราดึงเนี่ยกระโปรงของเราจะบางเลย อันนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ก็จะความสูงความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ ของผู้ใหญ่นะ แต่เมื่อกี้คือของเด็ก อันนี้ก็คือให้ FC ดูนะคะ ก็งานฝีมือของเรานะคะ ก็ถือว่า <laughs> สวยไหมสวยนะคะ สวยแล้วก็ เป็นงานที่มีถือว่ามีรายละเอียดเยอะนะคะ ถ้าเป็นชุดของคนม้งเนี่ย การทำก็จะใช้เวลาเยอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นผ้าที่สวยงามค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจหรือว่าใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ก็คลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ